ทำไมถึงเลือกตัดหน้าอกกับหมอตู่ครับ
คือปานะครับมีไปปรึกษามาสองที่แล้วก็จะได้แผลยาวเพราะว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่หน้าอกคล้อยด้วยแล้วก็มีขนาดใหญ่ด้วยครับก็คือปรึกษามาสองที่เลยก็จะได้แผลยาวทั้งสองที่ก็เลยไปดูรีวิวในพันทิปอะครับเขาแนะนำเป็นหมอตู่มาก็เลยลองมาตามรีวิวแล้วปรึกษาที่แรกคุณหมอแนะนำอาจจะต้องผ่าสองรอบนะครับแต่ว่าก็จบที่ครั้งเดียวครับ
แผลปานนมเนาะเทคนิคปานนมนะครับ
ใช่ครับ
หลังผ่าตัดเสร็จรู้สึกยังไงบ้างครับ เจ็บไหมครับ
หลังผ่าตัดพอดีปานเป็นเคสบ่ายครับก็เลยนอนนอนที่โรงพยาบาลคืนหนึ่งครับความรู้สึกก็ไม่เจ็บครับแค่ตึงผ้ารัดหน้าอกหลังจากนั้นสามวันก็ไปทำงานได้ปกติเลยครับเพราะว่าไม่มีสายเดน
ใช้ชีวิตได้ปกติ
ใช่ใช่ครับ
ช่วยเหลือตัวเองได้ปกติ
ได้ปกติครับแค่ไม่ยกแขนสูงตามที่คุณหมอแนะนำแค่นั้นเองสำหรับบรรยากาศในห้องผ่าตัดนะครับแวบแรกที่เห็นก็คือกว้างแล้วก็เป็นมาตรฐานเพราะว่าอยู่ที่ตึกใหญ่ของโรงพยาบาลปิยเวชนะครับเราก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจถ้าเกิดว่าเราผ่าตัดไป มันมีความมั่นใจมันมีความเป็นมาตรฐานนะครับ
หลังผ่าตัดไปหมอตู่ดูแลเองทุกครั้งจริงไหมครับ
ครับทุกทุกครั้งที่มาตามที่คุณหมอนั่นนะครับคุณหมอจะมีการมาดูแลทำแผลเองแกะผ้าก๊อซเองให้ให้ทุกครั้งเลยครับ
วันนี้มาตัดไหมที่ลดขนาดหัวนมแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้ครบกระบวนการทั้งหมดแล้ว รู้สึกไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ก็มั่นมั่นใจขึ้นครับความรู้สึกก็คือไม่ไม่ไม่เจ็บตอนตัดไหมก็ไม่มีความเจ็บก็มั่นใจแล้วเดี๋ยวต้องออกกำลังกายแล้วจะได้โชว์
ฟิตหุ่นครับ
ใช่ครับ
<laughs> โอเค
ครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับที่ที่กำลังมองหาแบบตัดหน้าอกไม่อยากมีหน้าอกอย่างเงี้ยครับคือถ้าลองหาข้อมูลดูดีๆครับหมอตู่คือที่สุดแล้วครับเพราะว่าสำหรับคนที่ไม่อยากมีแผลยาวอะครับแล้วรู้สึกว่าการที่มีแผลยาวอะบางคนเขาเขาไม่ชอบอย่างปานอย่างเงี้ยคือมีหน้าอกใหญ่หน้าอกหย่อนคล้อยแต่ว่าไม่อยากมีแผลยาวแนะนำให้มาปรึกษาหมอตู่เลยครับแล้วก็ดูแลตั้งแต่เริ่มแรกจนจนจบเลยครับ